สวัสดีครับอยู่กับสาว ดั้มซิ่งครับคลิปนี้ก็ พามาดู ศุภกรนะครับศุภกรก็คือแปลงนี้ให้ความยากระดับสิบเลยนะครับ แล้วก็เวลา จะจากหกโมงเย็นแล้วครับเกือบจะหกโมงเย็น ก็ ทีมงาน มนตรีเกษตรยนต์ครับ ต้องบอกว่าเวลานี้ เขาจะเกี่ยวกันน้อยครับ มาดู ฝืนชะตาครับฝืนชะตาครับแปลงนี้ต้องบอกว่าฝืนชะตา เพราะว่ามันค่อมงานครับมันจะ มันเหลือไม่เยอะแล้วก็ ดีที่รถเกี่ยวลงเยอะครับมาดูมาดูความยาก อ่าข้างล่างน้ำฟางเน่าข้างล่าง ข้างบนต้นอ่อนเพราะว่าแดดหมด นี่ก็เป็นกิติพัฒน์ครับช่างต้อมครับส่งเข้าประกวดมาดูศุภกรครับ ศุภกรลงหน้าแรกครับ นี้ติดปากครับติดปาก ต้องบอกว่าแปลงนี้ยากยากจริงครับ ก็พี่เขาบอกว่า <laughs> ถ้าคันเดียวเขาไม่ให้เกี่ยวแน่นอนครับเพราะว่ายังไงก็ไม่เสร็จ มันค่ำแล้วต้นมันอ่อนเหนียวเนี่ยเห็นไหมติดเต็มปากเลย ก็ ดูอะไรกันครับ ดูเป็นแนวทาง หลายคนบอกมันจะสักเท่าไหร่เออแล้วบางคนก็บอกว่าคูโบต้าก็เกี่ยวได้มาครับผมอยากให้มาจริงครับ มา มันไม่ใช่ว่าการบูลลี่การขิงอ่ะถ้าคุณเกี่ยวได้ คุณถือว่าผ่านอ่ารถคุณผ่านถ้าไม่ได้ก็ถือว่าคุณได้ประสบการณ์แล้วจะได้รู้ว่าหน้างานแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน ความยากง่ายไม่เป็นไม่เหมือนกันนะ ผมยังถือว่า คุ้มนะผมได้วิชา มาที่นี่ได้ประสบการณ์เยอะ นี่ก็มาดูรถ ที่ได้รับฉายาระดับด่วนเข้าล้มอ่ะมาเจอแปลงอย่างเงี้ยก็ลำบากเหมือนกันครับลำบาก เราจะบอกถึงว่าความยากของข้าวอ่ะมันเป็นยังไงครับ ดูครับดูแต่ละคันครับยังยังยังอยากไปหมดเลยครับมันเหนียว ขนาดกิน กินลายข้างหลังดู <laughs> คันนี้ผ่าเลยครับคันนี้ผ่ากลางเลยดูคันนี้ผ่าเลย ผ่าเพื่อที่จะกิน ไม่กินดึงหลังไม่กินข้างผ่าเลยครับ แต่ผมมองว่าถ้าผ่าอย่างเงี้ยสู้เดินรถเปล่าแล้วไปกินหักหลังมาดีกว่าเพราะว่ารถตั้งสี่คัน ถ้าผ่าอย่างเงี้ยเสียเวลาเลี้ยวครับ มันได้เลี้ยวเยอะเลี้ยวบ่อย เสียเวลาครับบางทีก็อาจจะเสียนาเขาด้วยเพราะว่าเขาจะไถยากครับ คนไถจะไถยาก ถ้าจะผ่ามันก็ต้องพื้นที่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถึงจะง่าย อันนี้มันเป็นผืนผ้าครับ ผมยืนดูเนี่ยโอ้เป็นผมผมก็ไม่กล้าเกี่ยวครับ <laughs> แต่นี่เนื่องจากรถมันมีสี่คันครับเขาต้องช่วยกันคันละนิดคันละหน่อยแล้วก็มันจะได้ย้ายแปลงด้วย เพราะว่าอีกวันอ่ะก็ต้องย้ายอีก นะครับเรียนเชิญครับเทพทุกคนครับเนี่ยผมจะท้าเดิมพันเลยบางคนบอก รถผมไม่เคยติดคอไม่เคยใช้คอม้าไม่เคยอะไรมาครับขับรถคุณมาเดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้ เอามาลองที่นี่ครับ ให้มาลองนะบางคนบอกขอลองสักร้อยไร่อันนั้นเขาไม่เรียกลองครับเขาเรียกมาเกี่ยวเนี่ยผมมาห้าวันน่ะร้อยไร่ยังไม่ได้เลย เขาไม่เรียกลองครับผมลองนี่ เอารถไปลองร้อยเกือบสองร้อยโลตีไปสองร้อยโลน่ะเพื่อที่จะลองสองไร่ครึ่งอ่ะลองรถอ่ะอันนั้นเขาเรียกลองครับ ถ้าว่ามาลองร้อยไร่นี่ไม่ใช่ครับ อันนั้นเขาเรียกมาขอเกี่ยวแล้วครับ ก็ อยากจะท้าซะเหลือเกินครับบอกว่าไม่ติดมาครับมาผมจ่ายค่าน้ำมันให้เลย ต้องมาลงเกี่ยวที่เดียวกันน่ะถ้าไม่ติดปากติดคอถ้าไม่หนีบนะ ผมจ่ายค่าน้ำมันให้ค่าไปกลับเลยแต่ถ้าหนีบติดซ่อมเด้งนะครับ ผมท้าเลยเอา ก็ให้ดูอ่ะระดับศุภกรอ่ะดูครับ บางคนบอกโอ้ยเก่งจังนาปี นาปีมะลิคนเรื่องครับคนละเรื่องแล้วถามว่าข้าวที่นี่น่ะพันธุ์อะไร ผมก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร รู้แต่ว่าที่ปาจีนน่ะ ก็ดูที่เขาบอกสนามเถื่อนปาจีนน่ะปาจีนข้าวมันจะสุกตอนประมาณปลายเดือนธันวาที่เนี่ยปลายเดือนมกรา เขาเคยเอามาลงแถวนี้แล้วข้าวปลาจีนก็คือว่าน้ำยังไม่แห้งแล้วแต่ข้าวมันสุกแล้วมันคือมันมันไม่ได้ครับมันไม่ได้ ข้าวมันคนละพันธุ์กันบางคนว่าปลาจีน ง่ายกว่า ง่ายกว่าที่นี่ ผมลองมาแล้วครับจำปีที่แล้วเนี่ยผมเอาเซียนปลาจีนมาขับเลย ให้พี่เขามาขับเลย ผมก็มั่นใจว่ายังไงเขาก็ได้เขามาดูเขาก็ว่าได้ พอมาถึงก็ ไปไม่ได้ติดตู้สายพานตู้ละลายนะครับก็ แล้วก็โดน มาอีกแปลงอ่ะโดนเจ้าของนาไล่ขึ้นเลยเจ้าของนาไม่เอาไม่ให้ขับไม่ให้ ไม่ให้รถผมเกี่ยวเลยปีที่แล้วอูผม ทั้งกดดันเลยครับ เออเกรงใจคนขับด้วยเขาก็มาช่วยอ๋อแต่ข้าวมันคนละแบบเนี่ยคือเขาขนาดชั่วโมงบินเป็นสิบสิบปีนะ มาเจอที่เนี่ย คนละอย่าง ก็ให้ดูนะใครอยากมาลองนะ ขึ้นเทรลเลอร์มาเลย
ไม่เอาเปมาด้วยนะ
อืม แล้วบอกว่าไม่ติดไม่อะไรมา มาลองผมจะท้าเลย บางคนบอกไอ้คูโบต้าก็เกี่ยวได้มา ผมอยาก เอาถ้าเกี่ยวได้รถคุณดังนะ รถคุณเก่ง แล้วคุณเป็นช่างตู้ช่างอะไรนะ ได้หมดเลยนะ ถ้าขนาดนั้นอะ ถ้าเกี่ยวได้นะ ก็คือลูกค้าคุณจะเยอะอีกเป็นเท่าๆตัวเลย ถ้าสามารถบิ้วให้คูโบต้าเกี่ยวอย่างนี้ได้ มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ไม่ได้ก็ถือว่าลองหาประสบการณ์ไป ข้าวแต่ละที่ บางคนบอกแถวนู่น โอ้ผมลองมาแล้วครับ มะลิ อ่า แถวบ้านน้องนุ่น ผมก็เคยไปเกี่ยว เกี่ยวมา แถวบ้านน้องนุ่น ผมเกี่ยวมาประมาณเจ็ดปีนะ แถวบ้านน้องนุ่นอ่ะ ก็คือมะลิที่บ้านเสร็จ ผมจะย้ายไปโนนดินแดงไปเกี่ยว ข้าวหนัก เขาเรียกข้าวหนัก ข้าวอะไร ข้าวขี้ข้วย ข้าวอะไรนะ ข้าวกลาง ข้าวหนัก ผมไปลองมาหมดแล้ว แต่ที่นี่ก็มาสามปี แต่ว่าครับสามปี ปีละสองร้อยไร่ <laughs> คนเขาอยู่มาเป็นสิบยี่สิบปี ก็มาดูครับ อ่ะ เรียงกันมาเลยครับ เรียงกันมาเลย ก็ไม่ต้องถามความยาก ดู ดูระดับสุปกรณ์อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าโกงความตายครับ <laughs> เขาเรียกว่าโกงความตายครับ เพราะว่าเวลานี้เขาจะไม่เกี่ยว มันเกี่ยวยาก มันก็อย่างสภาพอย่างที่เห็นครับ บางคนบอกอยากมาขับ ให้ดู อยากมาลอง มา มาลองได้ <laughs> เนี่ยมาดู ดูเวลาแปลงนี้เนี่ย ประมาณแปลงนี้น่าจะประมาณสักสาม สามไร่มั้ง สามไร่ ก็ดูใช้เวลา ผมเริ่มบินถ่ายตั้งแต่ลงนะ ตั้งแต่ลงก่อนลงอ่ะ ลงเขาลงก่อนนะ เขาลงก่อน ผมก็เลยบินอ่ะ ใช้เวลาประมาณเนี้ย ประมาณยี่สิบนาที แต่ผมก็หยุด หยุดบินก่อน ดูครับเขากินเกินครึ่งปาก มันไม่ใช่ว่ามันไม่เข้ามันตัดไม่ขาด เพราะว่ามันเหนียว เหนียวมันเปียก ข้างล่างมันเน่า แต่ก็เก่งนะขึ้นมาข้าวไม่ดำอ่ะ ข้าวไม่ดำสักคันเลย เจอกันทุกคันครับเจอกันทุกคัน อือหือ เนี่ยครับใช้เวลานานแค่ไหนนี่ดูครับก็ผมลงบิน ผมลงโดรนก่อน ข้าวแต่ละปีไม่เหมือนกันครับแต่ละปี บางปีน้ำเยอะ ข้างล่างเลนเปียกบางปีก็เกี่ยวง่าย บางปีข้าวก็ล้มทับยุ่งกันบางทีก็ล้มเป็นลายเดียวกัน มีทุกอย่างครับมีทุกแนว ก็ที่หลายคนไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมภาคกลางเขาเกี่ยวเก่งอะครับก็มาดูที่นี่ครับทำไมเขาเกี่ยว เกี่ยวได้เก่งอ่ะเกี่ยวคล่องยังไปอีสาน แต่มันก็ขึ้นอยู่กับรถขึ้นอยู่กับคนขับครับคนขับนี่ปัจจัยหลักเลย ก็น้องกับผมเอามาด้วยก็ไม่ได้ครับ ขับไม่ได้ เกี่ยวไม่ได้เลย เกี่ยวไม่ได้เพราะยังไงครับ เราไม่มีโอกาสได้ลองลองผิดลองถูกเราลองไม่ได้เพราะว่าข้าวเขา ก็คือว่าในหน้าเขาไม่ให้ลองครับเขาไม่ให้ยอมไม่ยอม เพราะว่ามันอาจจะเสียเพื่อนร่วมงานเพราะว่าคันหนึ่งไปคิวไอ้คันหนึ่งติดติดขัดขัดสะดุดบ้างเดินบ้างไม่เดินบ้างครับ มันไม่ได้ครับก็เลย ต้องยอมจ้าง เจ้าถิ่นขับให้เลยจะได้สบายใจครับจะได้ไม่ลำบากใจกันทุกฝ่าย ดูครับ
วันเดียวอะล้างไปคันนึงเลยอย่างเงี้ย ตัดตั้งแล้ว คันเลกันอ่ะผมหน้าคันเลกันอ่ะ วนวนวนไอ้แบ็คเลยวันท้ายรีบที่ขายเลย
ดี
ไปแล้วเนี่ย
นี่บางคันก็เก็บคันแล้วครับ <laughs> ถ้าดินข้าวอย่างนี้ครับเก็บข้างคันดีกว่าครับเหนียวเปียก ข้างคันก็ต้องเก็บให้นะ
ไอ้กูออกไม่เลยต้นไม้ต้นไม้
เนี่ยก็ รีวิวให้ดูถึงว่า มันยากแค่ไหนข้าวที่นี่
พอพอมันพอมันได้ผลมันก็แตก แตกลูกแตกหลาน มันรถพ่วงอีก ก็ลงมาอยู่รถพ่วง รถใหม่อ่ะ อืม เจ้าของช้าบอกไอ้ช่วย ถ้าพี่ถ้าพี่มีพี่ ไม่เป็นไร เรื่องนี้ไม่มีซ้อนอะไรมันนั้นหมดเลยแต่ถ้าคนซื้อไม่ขาย ขายพ่อคนเดียว
ดูครับ เอ่อหลายคนก็ว่าว่าผมไปประจานอู่นั้นอู่นี้มัน รีวิวให้ดูหน้างานจริงครับเราจะบอกว่าความยากเป็นยังไงครับ บางคนมันติดมันขัดมันก็ธรรมดา มันไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรไหลลื่นร้อยเปอร์เซ็นต์
สิงว่า แต่ดิ เฮ้ยไม่ได้กินงาน เอากิ่งน้ำเกี่ยวไง กระโดดดิ
นี่ยังไม่เสร็จเนี่ยก็ลงโดรนก่อน
เออแก
เพราะว่า
นี่กินนี้ได้
นี่ความยากระดับสิบเจอศุภกร ดูครับ ยังมีใครจะกล้าท้าทายอยู่ไหม